สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอ่างทองนะครับ เรากำลังเดินทางไปที่วัดต้นสนไปสักการะสมเด็จพระศรีเมืองทองจังหวัดอ่างทองนะครับ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆ สายมูเตลูไม่ควรพลาดนะครับ มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาที่จอดรถกันก่อนนะครับ ถึงแล้วนะครับ วัดต้นสน จังหวัดอ่างทองนะครับ ดูบรรยากาศนะฮะแดดร้อนมากเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนพร้อมกันเลยนะฮะ บอกได้คำเดียวว่า ร้อน ตรงนี้จะมีที่ให้บูชาธูปเทียนดอกไม้นะครับชุดละ20 บาทนะครับ นี่นะฮะชุดละ20 บาท ได้ยัง
เอาเธอเอาไปเถอะอ๋อมันติดกัน เอาเทียนมาสองดอกไม่เป็นไร นี่สิเธอที่
เดี๋ยวเข้าไปข้างในพร้อมกันเลยนะครับตรงนี้ก็มีธูปเทียนดอกไม้นะครับชุดละ20 บาทน้ำผึ้งแท้ขวดละ150 บาทก็มีนะฮะในตรงนี้จะเป็นน้ำมัน หัวใจครับ
หัวใจสมเด็จศรีเมือง
เชิญดู เชิญบูชา
มาไหม
นี่นะฮะ
สร้างเมื่อปี 35 ว่ะ
จะพาเดินรอบองค์พระนะครับ พาเดินรอบองค์พระ ครับ คนมาขอพรนะฮะ คนเข้าขอพร
นี่แกขนมไม่
เดี๋ยวจะพาเดินรอบข้างล่างนะครับ อันนี้คืออะไร สร้างสมเด็จ
สมเด็จพระศรีเมือง
นี่นะครับ สร้าง อันนี้คือ พระแม่ธรณีนะครับ
ขอที่ดิน แม่คงคา
พระแม่คงคา พระแม่ธรณี หลวงพ่อดำ รู้ เดินไปรอบๆกับพ่อบ้าน YouTube นะครับ ตรงนี้จะเป็นข้างหลังของ พระองค์ใหญ่นะฮะ นางกวัก มหาลาภ หลวงพ่อทวด นี่นะครับ ตรงนี้ ของใหญ่มาก ตรงนี้จะมีท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ
นี่โอนได้
อาหารป่านะครับ
เครื่องดื่มข้างล่างก็มีโอนนะคะ
เดี๋ยวจะลงไปให้อาหารปลานะครับ แม่น้ำเจ้าพระยา โอ้โห นี่คือทางลง เฮ้ย โอ้ ปล่อย คนไม่อยากลงให้ตรงนี้ก็ได้ สไลเดอร์ไปเลย
สไลเดอร์เหรอ
เออ ตรงนี้สไลเดอร์ลงไปเลย ถ้าใครไม่อยากลง
อ๋อ เธอ ถ้าใครปล่อยปลาเขาปล่อยทางนี้หรือเปล่า
เออ
ให้มันสไลเดอร์ลงเหรอ
ใช่
อุ้ย แม่น้ำเจ้าพระยา เฮ้ย ถ้าน้ำขึ้นตรงนี้ไม่เปียกหมดเหรอ
เอ้า ก็ขึ้นไง ในเสาเห็นไหม
อาหารปลานะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาหารปลานะครับ
โอ้โห
สวาย นี่นะครับ ตรงนี้มีน้ำไหม อาหารข้างล่างก็มีนะครับ สแกนได้
เดินได้ พักสี่รอนะคะ
น้ำเปล่า ไม่มี นี่นะครับ
แม่น้ำเจ้าพระยา
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ดูแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อบ้าน YouTube ด้วยนะครับ
เจอกันที่อื่นนะคะ
เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ให้อาหารป่าที่วัดสนใช่ไหม
วัดต้นสน
วัดต้นสนครับ วัดต้นสน
จังหวัดอ่างทอง
จังหวัดอ่างทอง
อันนี้คือริมน้ำเจ้าพระยา